มามื้อนี้ฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแต่เช้าๆเนาะมื้อนี้ มาเลี้ยงงัวมื้อนี้ฝนตกจ้า มากับหลานน้อยคือเก่าแต่งัวแตกไปคนละทางจักพากันไปหอดใส่เลย หลานน้อยสองคน ไม่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ ฝนตกลินเนาะ ฝนตกลินลิน ฝนตกลินเด้อมื้อนี้เด้อ ดีแต่ได้เสื้อกันฝน มื้ออื่นน่าจะเป็นคิวของเบ่าเปาวุ้นจิ้นเนาะ ค่อยมามื้อนี้มาสองมื้อแล้ว มื้ออื่นก็เป็นคิวของเพิ่น อาชีพเลี้ยงงัวพี่น้องเอ๋ย อาชีพเลี้ยงวัวจ้า บางวันก็ฝนตก บางวันก็ฝนไม่ตก มาบังเก่านี่แหละพี่น้อง น่ะน่ะ ป้าสาวดำผู้โอ้ย ไปก่อนพี่น้อง ฝนลินบ่เซาพี่น้องมื้อนี้น่าจะเบิดมื้อเนาะ โอ้เมื่อยแล่นน้ำงัว เหือแตกเหือแตน <laughs> พลาดล่มสองเถื่อคักๆมาโกย เจ็บเบิด แข่งขาคนตุยล่มเว้ย แล่นจากสิแล่นหาตายพี่สักงัวก็ได้ มาเล่มหญ้าเหียนนี่ มันหมักกะยามัน ปล่อยหัวมันเล็มนี่นี่หลานสองคนจักไปทางใดงัวแล่นลงมาพี่ลืมลืม งัวเข้าเจ้าน่าจะไปทางพุ่นเนาะ มีคนถือคันจอง บ่ได้ถือคันจองแต่ข่อย ถือแต่ เสื้อกันฝนถือคันจ้องแห้งแล่นน้ำบ่ทัน งัวกับงัวพยศ พลาดเติบพลาดเติบเกิบก็ได้อะกูยจะแม่นบ่ได้มียี่ห้อ เกิบบ่มีพื้นเลย <laughs> เกิบบ่มีพื้น ขี่ พื้นมันบ่เป็นน้ำน้ำนะ พลลิ้นพลาดเติบพลาดเติน แข่งขามีแต่ขี้ตมหมดแหละ บ่เห็นเด็กน้อยนะจะเข้าไปทางใด งัวกับงัวลาย หญ้าก็บ่มี บ่ได้อึดแต่งัวคนเนาะ งัวเธอที่เธอแดน เดินอันเดียวนี่เลี้ยงอยู่ตลอด ง่ายบ่อนเลี้ยงไปเลยเลยพี่น้องมันบ่มีหญ้าเนาะสิเฮ็ดอะไร งัวก็บ่อยู่ แล่นตาตีตาหล่น มากับหลานคือเก่าพูพากันอู้งัว ข้ามคันมาเมื่อกี้นี่ เขาว่าทางนี้หญ้ามันดกพี่น้อง มันนี้ลายคัก <laughs> คันบักใหญ่ขาดกึ่งปึง หืม สิบเอ็ดโมงห้าสิบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแล้วจ้า เด้อน่ะน่ะ น่ะแต่ปากจ้างเด้อ ลบมา มามาบัดนี้พี่น้องอาหาร เด็กเลี้ยงงัว <laughs> กับลูกกับหลานนี่แหละ เขาอาย <laughs> ปั้นพออยู่ท้อง ได้ไข่มาสองหน่วยมัน อืมอืม อืม ไปละ กินน้ำงูฟาร์มน้ำงัวนำพี่น้อง ยังงัวไป แจ่วหมักเพชรได้พี่น้องเชื่องอยู่ดอน ใกล้ๆก็แตกน้ำ อืม กิน เด้หันไปเข้าเต้ เดินให้นา
แล่นเข้า มาเข้า
ทั้งนี้กำลังจอบตรงกลางนาหัวเป็น ไอ้แย่ไอ้แย่ ลบมา อุ้ยอืมน่ะ อืม แซ่บคักเป็นยัง <laughs>
หลังเขาโดนไปเลย นะจ๊ะ
อืม กินข้าวยังไม่แล้วซ้ำ มันเข้าเบิดแล้วนะ อืม อืมงอกอะ เบิ่ง ลบมา ป้องเมือเลยพี่น้อง แล่นป้องเข้าไปในหญ้ามีอยู่ก็บ่อยู่หัวก็ได้ โอ้ เขาอยากเป็นเศรษฐีเหรอ สนสีสนสี มันสิมีกลุ่มหนึ่งเด้อเมื่อก่อนแอน <laughs> บอกอีแอน ว่ามันสิมีกลุ่มหนึ่งหาแล่นเมื่อก่อนแล่นน้ำมันกระบอก หัวอีแอน วู้ ขายงัวเบิดนี่ เป็นเศรษฐีอยู่ครึ่งเดือน <laughs> เป็นเศรษฐีอยู่ครึ่งเดือน <laughs> เอ้าเงินซุมื้อนี่เนาะ มันสิหลายหยัง งัวเฮามันก็รู้มาน้ำดากแล้วมันสิยากเพียงค่ะมันเห็นหมูมันเมื่อ มันสิอยู่บ่มันก็เลาะเมื่อน้ำหมูแล้วนี่ โอ้ พอกระลูมออกมาเลย มันก็สิเมื่อน้ำกันนี่แล้ว
กินน้ำแบบเดียว เป็นงัวแดง อยู่ในนี่แหละ
เลย
งัวพอดีนะ
กมา กมา
งัวสิมือเลย
งัวลายเลยเด้อ
แล้วก็มือเลย
เออมันหล่อเมื่อเมื่อแล้ว ออกมาแล้ว
ให้ก็มือบนหลัง